โอเคครับก็กล่าวสวัสดีครับแหม่ลืมเลยเพราะก็ผมโทรคุณได้สื่อตามนะครับนี่เรามาอยู่ใน part ที่3กันแล้วนะครับ โอเคสงสัยเราต้องเล่นเฉลี่ย part ละ30นาทีนะครับ น่าจะพอดีกันนะครับ โอ้โหมงทีหัวแทบแตก ดึงวะ เอาไม่เปิดเหรอ เฮ้ยเปิดตรงนี้ดิ มาขึ้นมาข้างบน เอ้ยขึ้นไม่ได้ เออได้สักที
แข็งใจไว้ก่อน โดมีนะ เราชนะศึกแล้ว แข็งใจไว้
มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่
เราโกรธพวกเขา พวกเทพเจ้า พวกเขาส่งสารมาสำหรับใครก็ตามที่ต่อต้านอำนาจเขา ว่าเรารอดมาได้ เธอไว้ชีวิตพวกเรา
ใครว่าชีวิตนาย
ท่านลูกสาวส่งสารมาถึง Ghost of Sparta ว่ามันจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ความทนกำลังรอคอยเจ้าผีนั้นอยู่ เขาจะไม่มีทางที่จะได้หัวกะโหลกนั้นไป กะโหลกศีรษะ
ฉันมาแล้วน้องพี่ เอา แหมนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว โอ้ถ้าไม่ได้จริงนี่ลบเกมทิ้งดีกว่าไหม เฮ้ยมันจับไม่ได้อุ้ย ต้องใช้ไฟร้อนๆแหละ ใช้ไฟโลกใส่มันแล้วก็ไถมันซะ ไอ้พวกนี้ได้เลดออฟเยอะว่ะ อย่าสิ อย่ามารบกวน โอ้ย แม่งโดนข่วนแม่งเอ้ยโดนไม่ได้โดนข่วนดิโดนปาดหน้า เฮ้ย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  ไอ้พวกนี้แม่งแปลกๆว่ะ ขอคิวหน่อยสิ ไม่ได้ฮิวมานานแล้วขอฮิวหน่อยละกัน จะได้วิธีฮิวที่ถูกต้องโอเค เปิดไม่ได้ ให้กูไปอะดีแล้ว ไอ้พวกนี้แม่งน่ารำคาญว่ะเฮ้ย เฮ้ยไอ้สัตว์ อย่างน้อยก็ไม่ได้น่ารำคาญเท่ากับไอ้ฟีนิกซ์แล้วกันล่ะ save เผื่อไว้ สัตว์ กูรู้ว่ายัง save ไม่สำเร็จใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวก่อนนะมีหลาย save เลยเหรอ เยอะว่ะแต่ ขอผ่านดีกว่า โอ้โหมึงทุบขนาดนี้มันก็หักกันดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่แม่งร้าย มา มึงตุยแน่บอกเลย โอ้ยสัตว์เอ้ยกดสี่เหลี่ยมไม่ทัน กลับไปทีดิ X X X อีก X โอ้โห X 4ตัวเลยนะ เฮ้ยจบแล้วทีสินะ ช่วงนี้เรดออฟมันได้ง่ายกว่าเดิมเว้ย เอ้ยแหมเกือบหล่นแล้ว เอ้ยกูเดี๋ยวก่อนนะ ลงไปตบแม่งก่อนดิ ไอ้พวกเด็กนี่ มันไม่รู้ซะแล้วว่าใครใหญ่กว่ากัน เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โห อย่างนี้ก็เก็บแต้มดิรออะไรอ่ะ กูเล่นแล้วไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเลยเอ้ย ไอ้เหี้ยเผลอฆ่ามันไอ้สัตว์ เออมันตายได้ก็ดีแล้วเอ้ยเกือบกดไม่ทัน สงสัยจะพลั้งมือหนักไปหน่อย ไปขึ้นไปเฮ้ย ตรงนี้มีจุดเซฟ แบสสักหน่อยละกัน เราได้อะไรอ่ะ หมาเอาไฟลวกใส่งู เออเหยียบไปเลย พยายามดึงคอมันซะ จง HP มาเอาจงเอา HP ไม่ฆ่าฮิวซะ จะไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ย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  ถ้ากูกลายเป็นหินกูตุยไปนานแล้ว แต่นี้มันผ่านได้สบายนะ ทำไมมันกลายเป็นหินด้วยตัวเองวะ กูก็ไม่ได้ทำอะไรมาซะหน่อย จับไป พอเหอะขอร้อง อะไรอ่ะ เออเฮียจะทำอะไรก็ทำก็จะทำอะไรก็ทำไปดิแม่ง งงอะไรอ่ะ โอ้โหเยอะ เนี่ยเปิดมาเอ้ย กูอยากล่วงว่ะเอ้า ทำไมล่วงไม่ได้วะ เออได้ละโอเค ลงไปเก็บไอเทมไปเฉยแหละ อีกกล่องเดียวก็จะเพิ่มหลอดแล้ว ไม่ได้โอ้โหขาดอีกเยอะเลยแม่ง ไม่ได้นิดหน่อยเลยโอ้ย แม่ง แม่งก็จะล่วงอย่างเดียวเลย โอ้โหทีอย่างแรง เอ้ย เออ ได้สักที เอ้า แล้วเมื่อกี้กูไปไหนกันแน่วะ งงไปหมดแล้ว มันคือยังไงวะ อ๋อเลื่อยนั่นวะ แหมพอจะเดาได้อยู่ เก็บไปตรงนั้นเลย มันต้องอย่างนี้สิ มาเต็มจนได้ จะบอกนะว่าต้องเก็บรอบสามอีกอะ เออ ก็ต้องเก็บรอบสามดิ ไปแปลกอะไรวะ แล้วก็ให้ถีบลงไปใช่ไหมล่ะ เพื่อให้พื้นมันร้าว กูเคยเล่นจบมาหนึ่งรอบแล้ว ไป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 ลงไปลงไป เจ้าจงลงไปซะ ไป โดดลงไปน่าจะตุยนะแต่สำหรับเกโทสนั้นไม่เลย
โง่มาก โง่จริงๆ และแกคือคนที่โง่ที่สุด เลย เคโทส เจ้าผีสปาร์ตาผู้สังหารเอลิส และตอนนี้ยังมาทำลายแอตแลนติกอีก นายควรจะระวังตัวให้ดี เค โทส การทำลายอาณาจักรของโพไซดอนในรอบนี้ ยังไงพวกเทพจะไม่ปล่อยให้ลอยนวลแน่นอน
ฉันแคร์พวกเขา
แค่เศษเสี้ยวเท่านั้น
แล้วนายก็ยังเป็นพวกเทพมาก่อนด้วยนี่
ฉันไม่ได้ถามถึงการคุมพลังของเอลิส นายกำลังมอบเกียรติและเดินไปกับพวกมัน แต่คุณยังถ่มน้ำลายเหมือนมันเป็นมิตร
พวกเทพเจ้าตามหาได้เกียรติตัวเองข้าต้องการตามหาน้องข้าเท่านั้น
อ๋องั้นหรอ ยังมีอีกคนหนึ่งสินะ นายอยากจะลองดูก็ได้ แต่ว่าก็ไม่มีทางสำเร็จหรอก นายจะไม่มีทางเจอเขา และในตอนที่นายได้ทำลายทุกอย่างไป มันทำให้ทางเข้าได้จมลงไปแล้วด้วย และนี้คือจุดจบที่กำลังรอคอยแกอยู่ในอนาคตนะ
ยังไงฉันก็ไม่ยอมจบจนกว่าจะเจอเดโมส
ฉลาดหน่อยนะลูกค้า ถ้าฉลาดก็ถอยหลังกลับไปซะ อย่าไปตามหาดินแดนแห่งความตายเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาเฮ้ยมีคนแข็งเพียบเลย กูก็ไปฟันศพกันเนาะเพื่อเก็บเวลเนี่ย เอามานี่ เอามาใช้เลย โอ้โหใช้แล้วเก็บเลยเหรอนี่ก็แจ๋วไอ้ดี ปังมากเลยอะ โอ้โหไอ้พวกนี้มันฟื้นขึ้นมา ไม่ใช้ไฟล้นจำได้อยู่ เออ เอ้า ฟันปกติก็ได้โอเค หมดยังอ่ะขออีกได้ปะ ขอหน่อยละกัน save ก่อน แล้วก็ไปลุยต่อ อาจจะเป็นอันสุดท้ายของ part 3ก็ได้ ปีนเข้าไปดิไปกระโดดข้ามทำไม มา ก็ยังว่ะแต่อีก2กล่องการันตีแน่นอน แตกตื่นกันใหญ่เลย เอ้ย เอ้ย ไม่ได้ขยับไปไหนเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้ว ผู้หญิงกูก็ไม่เว้นหน้า เออ เอ้ย เอ้ย ต้องกระโดดเว้ยถึงได้หลบได้ เอ้ย เอ้ย มันไส้จับทีหนึ่งดิ จับไส้ได้ไหมเนี่ยฮะ เฮ้ย ฟักยันไส้ใน ไม่ได้แดก ผมหรอกนะ ไม่ ตุยแล้วเหรอ เอ้าเฮ้ย อย่า โอ้โห เฮ้ย จับแม่งเลย จับล้วงหลัง แล้วก็ผ่าไส้ในออกมา เอาหมดแล้วเหรอ ขอเยอะๆหน่อยก็ดีนะ คือมันจะถล่มแล้ว ไม่มีเวลามาว่างอธิบาย กระโดดไป เอ้ย โอ้โห เอ้า ไม่เยอะ มันไม่ใช่ทางนี้ โอ้โห คุณหลอกดาววะเนี่ย ขึ้นไปดี แม่ง จะมายืนรอตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวจะตุยเอา เฮ้ย จะปล่อยการลงดิมอส นักรบสปาร์ตันน่ะ จะไม่ยอมให้หลังติดพื้นหรอก แม้ว่าจะตายก็ตามก็จงสู้ให้สุดซะ นายคือสปาร์ตันหรือเปล่าฮะ ยัง balance มากอะ ดึงคันโยกก่อน ปื๊ด ทุกคนพอแค่นี้ก่อนนะ แหม